แค่ระเบียงข้างนอกนึงก็บ่ติดแล้ว ฝนก็ตก ดีแน่ยังว่าหยุดแน่อยู่จ้ะ ฝนตกน้ำบนระเบียง <laughs> มีฮอดหญ้า ระเบียงบนบ้าน หินหมดหลายรถแล้ว ถ้าย่างออกไปไกลแน่ก็เป็นอยากคลื่นบ่มี โทรศัพท์ตกข้างล่างทวนซะละ สวัสดีจ้า ผู้ใดน่ะ ยายจันหอม แม่เดือน โอ้ย อันอินเทอร์เน็ตออกมาข้างนอกแล้วอินเทอร์เน็ตหลุดดีดี แค่ย่างออกมาระเบียงซื่อๆ ได้เนี่ยจ้ะ อันฝนก็ตก เขาก็เฮ็ดงานเสย เบิ่งฮอยเขาขุดเขาถมดีดีจนบ่มีฮอยเลยจ้ะ สนามหญ้าก็สิได้ปลูกหญ้าใหม่ <laughs> สนามหญ้าเขาขุดบางนึงเนี่ยสิได้ปลูกหญ้าใหม่ เอาหินมาลงหลายรถแล้ว ย่างออกไปไกลแน่บ่ได้เด้ อันย่างออกไปอันมุมพุ่นบ่ได้เด้อจ้ะ คลื่นเหมือนไม่มีเลย ฝนก็ตก สวัสดีจ้าแม่โจ้ แม่เดือน ยายหอม อันพามาเมิงผู้บ่าวเฮ็ดงาน <coughs> ไลฟ์ก็บ่บอก อัน <laughs> บ่ได้บอกจ้ะแม่โจ้ เพราะว่าอันเห็นน่ะเพิ่นเอาหินมาลงหลายรถแหม ก็เลยอันขึ้นมาไลฟ์ให้เบิ่งซื่อๆ เนาะจ้ะ เปิดค่าการมองเห็น เพิ่งไปเบิ่งไอ้แม่เดือนตำบักหุ่งเมื่อกี้นี่ ถ้าย่างออกมานี่สิเริ่มแบบคลื่นบ่มีแล้วเด้ <laughs> เพิ่งกินข้าวมา จับโทรศัพท์ว่าติ <laughs> บ่เป็นหยังเด้อจ้า ผู้ใดยาก เพราะว่าไกลมาไลฟ์ให้เบิ่งซื่อๆ พอดีเห็นรถหินเพิ่นมา อันตอนแรกออกมาถ่ายบ่ได้เด้ เพิ่นเอามาลงอันหลายรถแล้ว บัดนี้ออกมาถ่ายบ่ได้ เพราะว่าฝนตกแฮง นี่เพิ่งเบาๆ แน่แล้ว เบิ่งฮอยเขาขุดน่ะ เขาก็ถมให้ดีๆ เรียบคือจั่งบ่อันมีไอ้นี่เด้จ้ะ เรียบคือจั่งเพิ่นบ่ได้ขุดนะ เขาเอาหินมาใส่ สวัสดีจ้าแม่ก้าย แม่หอม แม่โจ้ จากแม่เดือนเนาะจ้า มื้ออื่นเด้อแม่เดือน วันนี้ข่อยพักผ่อนว่าซั่น แม่โจ้ว่า <laughs> มาเบิ่งผู้บ่าวเฮ็ดงาน ผู้เทก็เท ผู้ถมก็ถม ผู้เกลี่ยก็เกลี่ย เฮ็ดงานไวอยู่จ้า ถือว่าเพิ่นเฮ็ดงานไวไว ถือว่าเพิ่นเฮ็ดงานเร็วอยู่ อันขุดไว้ก็ถมหมดแล้ว หมดหินตั้งหลายรถแล้ว บ่ทันได้แล้วอยู่ รถไก่ก็จอดอยู่เทิงพุ้น รถไถก็ได้ เอาไปจอดไว้เทิงโนนพุ้น ผู้บ่าวขยันอยู่จ้า ว่าติ <laughs> ขยัน ขยันตัวผู้บ่าวบ้านนั่นเนี่ย มาตั้งแต่เดิกๆ พุ้นแหม ฝนก็ตก มาไล่เล่น ไล่เล่นซื่อๆ จักนาที ไล่จัก 5 นาทีก็พอหนึ่ง พามาเบิ่งรถแมคโครซื่อ เพราะว่ามันก็สิเสียงดังเนาะจ้า ก็ต้มฝรั่งไว้ในครัวข้างล่างพุ้นเด้